ในโลกที่การลงทุนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ความมั่นใจในการเลือกโบรกเกอร์ คือจุดเริ่มต้นของทุกความสำเร็จ FP Market โบรกเกอร์ระดับโลกที่ได้รับความไว้วางใจจากนักลงทุนทั่วโลก ด้วยประสบการณ์มากกว่า 20 ปีในตลาด Forex และ CFD มีสินทรัพย์ให้เทรดมากกว่า 200 รายการ ครอบคลุม Forex หุ้น คริปโต สินค้าโภคภัณฑ์และดัชนี และยังไม่พอ เลเวอเรจสูงสุดถึง 1 ต่อ 500 เพื่อเพิ่มศักยภาพการลงทุนของคุณ Spread เริ่มต้นที่ 0.0 pip เท่านั้น ค่าธรรมเนียมต่ำที่สุดเพื่อผลตอบแทนที่สูงสุด ไม่มี dealing ไม่มี reclose โปร่งใสปลอดภัยและไว้วางใจ แพลตฟอร์มเทรดหลากหลายทั้ง MT4 MT5 iOS และรองรับ Android และยังไม่พอตอนนี้ยัง web trader ฝากถอนรวดเร็วพร้อมบริการ support ตลอด 24 ชั่วโมง เลือก FP Market วันนี้ก้าวสู่การลงทุนที่มั่นคงและเหนือกว่า FP Market เทรดอย่างมืออาชีพกับโบรกเกอร์ที่คุณไว้วางใจ คุณเป็นคนไม่มีเวลาเฝ้าหน้าจอใช่หรือไม่ พวกเรา Trader 335 Academy พร้อมทีมงานผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ในตลาด Forex มาอย่างยาวนาน เพื่อให้เทรดเดอร์มือใหม่ไว้วางใจและเข้าถึงการเทรดได้มากยิ่งขึ้น มาร่วมแชร์ประสบการณ์และเติบโตไปด้วยกันกับ 335 Academy และ FP Market Trader 335 Academy ร่วมกับ FP Market สวัสดีชาว 335 Academy ทุกท่านด้วยละกันครับ สวัสดีเทรดเดอร์มือเก่าและมือใหม่นะครับ วันนี้เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะครับ ผมกับอาร์ตจากกิจนะครับ Trader 335 Academy ครับ ก็วันนี้ เรามาอัปเดตข่าวสารจากอาทิตย์ที่แล้วละกันนะครับ วันนี้มีข่าวสารอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันละกันครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 18 นั่นเองครับสิงหาคม 2568 นั่นเอง ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งแล้วเองนะครับ ก็มาเดี๋ยวมาอัปเดตข่าวสารจากอาทิตย์ที่แล้วกันก่อนนะครับเนาะว่า มีข่าวสารอะไรที่น่าติดตามกันบ้างแล้วก็จะมีผลอย่างไรกับในอาทิตย์นี้นั่นเองนะครับผมว่าวันนี้ก็มีข่าวสารดีๆนะครับจาก ทางสหรัฐนั่นเองนะครับ ที่เราจะมาอธิบายให้ทุกท่านได้ฟังกันแล้วก็มาดูหน้ากราฟกันของทองคำกันวันนี้นั่นเองนะครับก็ ข่าวสารของเรานะครับเริ่มต้นเลยแล้วกันครับบรรดาผู้นำนะครับยุโรปนะครับจึงได้เรียกร้องให้มีการเจรจาเพิ่มเติมนะครับก็วันนี้นะครับ บอกว่า เดี๋ยวขออันนี้ขออภัยด้วยแล้วกันครับยังมีข่าวสารอีกนี่ข่าวสารหนึ่งนะกัน นี่เลยนะครับข่าวสารของเรานะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตดูข่าวสารก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะอัปเดตกันให้จากอาทิตย์ที่แล้วนะครับของอาทิตย์ที่แล้วเนาะ นี่เลยครับ อัปเดตข่าวสารกันแล้วกันนะครับกับเซเลนสกี้นะครับเตรียมเข้าพบกับ ประธานา ของลุงทรัมป์นั่นเองนะครับขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเซเลนสกี้นะครับเตรียมเข้าพบกับลุงทรัมป์ของเราวันที่18สิงหาคมนี้ที่พร้อมดันยุโรปเข้าร่วมโต๊ะเจรจา3ฝ่ายก็คือวันนี้นั่นเองนะครับที่เขาจะเข้ามาเจรจากันเกี่ยวกับสงครามนะครับผมนะประธานาธิบดีนะครับดีโวโรดิเมียร์นะครับเซเลนสกี้นะครับแห่งยูเครนและผู้นำยุโรปได้หารือกับโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐระหว่างที่ทรัมป์เดินทางกลับจากการประชุมกับวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียที่รัฐอาเลสกา เมื่อวันศุกร์15สิงหาคมนะครับก็สัปดาห์ที่แล้วนั่นเอง ซึ่งการพูดคุยระหว่างทรัมป์กับปูตินนะครับยังไม่สามารถหารือสรุปหรือยุติสงครามในยูเครนที่ยืดเยื้อมาประมาณกว่า4ปีแล้วนะครับแม้ทรัมป์มองว่าการเจรจากับปูตินเป็นไปอย่างไรสร้างสรรค์ และก็อย่างตั้งใจและแนะนำให้กับเซเลนสกี้ทำข้อตกลงก็ตามหลังจากที่สนทนาโทรศัพท์กับทรัมป์ในวันที่16สิงหาคมนะครับก็เซเลนสกี้ก็ได้โพสต์กับแพลตฟอร์ม X หรือว่า Twitter เก่านั่นเองนะครับว่ายูเครนยังคง พร้อมทำงานอย่างสร้างสรรค์เพื่อบรรลุสันติภาพพร้อมสนับสนุนข้อเสนอของทรัมป์ให้มีการจัดการประชุมสุดยอด3ฝ่ายระหว่างยูเครนสหรัฐรัสเซียนะครับผมนะและย้ำว่า ยุโรปก็มีความส่วนร่วมในการกระบวนการเจรจาครั้งนี้ด้วยทั้งนี้นะครับเซเลนสกี้นะครับประกาศว่าเขาอาจจะเดินทางไปกับกรุง วอชิงตันในวันจันทร์ก็คือวันนี้ที่จะเข้าร่วมเจรจากันนั่นเองเพื่อพบกับทรัมป์และหารือยุติ การลุกรานของรัสเซียนั่นเองนะครับขณะเดียวกันก็ร่วมกับการพันธมิตรยุโรปผลักดันให้เกิดการประชุม3ฝ่ายร่วมกับปูตินนั่นเองนะครับก็ขอบคุณสำนักงานข่าวนะครับ Infocast นะครับนะวันที่16สิงหาคมนั่นเองนะครับก็สัปดาห์ที่แล้วนั่นเองนี่คือเป็นข่าวจากสัปดาห์ที่แล้วเนาะ ก็เขาจะมีการหารือกันนั่นเองในวันนี้นั่นเองนะครับเราก็มาติดตามกันดูว่าเขาจะหารือกันยุติกันได้ไหมนั่นเองนะครับก็จะมาดูกันว่าสงครามจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนั่นเองนะครับแล้วก็ ของสัปดาห์นี้นะครับผู้นำฝ่ายยุโรปนะครับเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเข้าเคารพใน อธิปไตยของยูเครนหลังทรัมป์ประชุมกับปูตินผู้นำระดับสูงของยุโรปนะครับเมื่อวันเสาร์นะครับก็ได้เน้นย้ำว่า อธิปไตยนะครับและความสมบูรณ์แห่งอาณาเขตนะครับของยูเครนต้องได้รับการเคารพอย่างเต็มที่หลังจากการพบปะระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาและกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์นะครับผมปูตินแห่งรัสเซียที่阿拉สกาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา สำนักงานข่าวชินนะครับหัวข้อรายงานว่าในการแถลงร่วมนั้นเออร์ซูลาฟอนเดอร์ไรเยนนะครับประธานคณะกรรมการ ที่การยุโรปนะครับประธานธิบดีดีเอ็มมานูเอลนะครับมาคง แห่งฝรั่งเศสจอร์เจีย เมโรนีนายกอิตาลีฟีดิสเมอร์สนัสเยอรมนีแล้วก็เคียร์สตาร์เมอร์นายกสหราชอาณาจักรประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ แล้วก็สตูปแห่งฟินแลนด์นายโดนัลด์ทัสแห่งโปแลนด์และนาย อันโตนิโอคอสตานะครับประธานสหภาพยุโรปนะครับได้ระบุว่าทรัมป์ได้ให้ข้อมูลแก่บรรดาผู้นำและประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครนเกี่ยวกับการเจรจาดังกล่าวแล้วนั่นเองนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับก็หลายๆฝ่ายให้เรียกร้องมาเจรจากันนั่นเองนะครับก็เราก็มาติดตามข่าวสารกันดูนั่นเองครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เจรจาแล้วนั่นเองนะครับ ก็สัปดาห์นี้เรามาดูนะครับว่าทองคำของเราจะไปทางทิศทางไหนกันละกันเพราะว่ามีผลปัจจัยหลายๆอย่างมากแล้วก็อาจจะทำให้กราฟผันผวนอย่างมากในวันนี้เพราะว่าวันนี้วันที่18เนาะเขาก็จะมีการเจรจากันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ มาดูกันว่า วันนี้จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมานะครับก็มาดูหน้ากราฟกันละกันนะครับตอนนี้ทองคำของเราอยู่หน้ากราฟทองคำใน time frame month นั่นเองนะครับ time frame month ของเราเราก็จะเห็นความชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าเขาขึ้นมาตลอดเลยนะครับเขายังไม่มีการกลับตัวลงมาเลยนั่นเองนะครับอันนี้เราก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วเนาะ ว่าเขาได้ขึ้นมาตลอดนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตปรับไมค์แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็มาดูนะครับแนวรับแนวต้านใน time frame month ของเรานะครับเอาแบบระยะกรอบสั้นๆของเรากันก่อนนะครับผม 3,500 นะครับเรายังอยู่ตรงนี้นะครับยังไม่สามารถที่จะ ไปไหนได้ นะครับยังเป็นแนว ต้านสำคัญเนาะยังเป็นแนวต้านสำคัญที่เขาเคยขึ้นไปแล้วเขาก็ลูดลงมาแล้วก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับในราคาที่ 3,349 นั่นเองนะครับ แนวรับสำคัญในกรอบนี้ 3,380 3,280 นะครับโอเคเรามาดู time frame week กันแล้วกันครับ จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับปิดตัวมานะครับเป็นแท่งแดงเลยนะครับจากสัปดาห์ที่แล้วเนาะ ก็ปิดได้มาในราคาที่ 3,329 นะครับแล้ววันนี้ก็ดีดกลับขึ้นมาเนาะใน time frame นี้ก็ถ้าดูในระยะใน time frame week นะครับก็ยังเป็นกรอบ sideway อยู่ในกรอบระหว่าง 3,500 แล้วก็ 3,280 อยู่นะครับก็ไม่สามารถที่จะไปไหนได้นะครับเนาะยังวิ่งอยู่ในกรอบนี้ เรามาดูแนวรับสำคัญของเราครับที่เขาติดมาจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ 3,330 นั่นเองนะครับผม จากอาทิตย์ที่แล้วเนาะ เขาเคยลงมาตรงนี้ เขาไม่สามารถที่จะ ขึ้นไปได้ต่อนะครับลงไปได้ต่อนะครับนะ แล้วก็มาดูแนวต้านของอาทิตย์ที่แล้ววิคที่แล้วนะครับให้มันกรอบมันแคบลงนะครับ 3,405 เหรียญนั่นเองนะต่อทรอยออนซ์นั่นเองนะครับ นี่ครับ มาตรงนี้เนาะ แล้วก็อีกต้านหนึ่งแล้วกันที่เขาเคยลงขึ้นลงมานะครับ ขึ้นไปแต่แล้วเขาก็ลงมา 3,400 ผมอาร์ตเอาเป็น 3,445 ครับ โอเค ทีนี้เราได้แนวต้านขออภัยครับแนวต้านแนวรับสำคัญแล้วเนาะโอเคเราก็ไปดู time frame day ครับ time frame week เราได้มาแล้ว ผลสุดท้ายเราก็ยังจะเห็นว่าเขายังวิ่งในกรอบเป็น sideway ระยะยาวๆอยู่เลยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับก็ นี่ครับ sideway ของเขาก็จะอยู่ตรงนี้เลยที่เราจะเห็นได้ชัดมากว่าเขาจะวิ่งในกรอบใหญ่ๆเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ3,280 นะครับ 3,280 ประมาณนี้ นะครับตอนนี้เขาก็วิ่งอยู่ตรงนี้เนาะในแนวรับแนวต้านสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับ frame day เราก็เห็นชัดเจนครับว่าเขาวิ่งในกรอบ sideway ยาวๆเลยนะฮะเป็น sideway แบบตรงนี้เลยเราจะเห็นชัดเจนมาก เขายังไม่ออกไปตรงไหนเนาะ เราจะเห็นว่าเขาเป็น sideway ใหญ่ ๆ เลยนะครับเป็น sideway ตรงนี้ใหญ่ ๆ เลยนะขึ้นลงขึ้นลงอยู่แถวนี้อยู่นะครับ ก็จะเห็นชัดเจนเนาะตรงนี้อ่ะทีนี้เรามาดูใน time frame day ของเรานะครับ เราก็เห็นว่าวันนี้เปิดตัวจากอาทิตย์จากวันที่แล้วและอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เขาลงมาจาก3,405 นะครับ แล้วมาพักตัวที่ 3,330 นั่นเอง แล้ววันนี้ก็มีการกลับปรับตัวกลับขึ้นไปนะครับ จาก 3,330 นะครับ ขึ้นไปเป็น 3,347 แล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดู time frame ย่อยต่อไปครับ time frame 4 ชั่วโมงนั่นเองนะครับภาพเราก็จะชัดเจนแล้วนะครับ 4 ชั่วโมงเราก็จะชัดเจนขึ้นว่าวันนี้เราจะเล่นในหน้าไหนนั่นเองนะครับ ก็ไม่แน่ครับวันนี้มีความผันผวนสูงนะครับ ใครที่ไม่อยากจะเทรดก็ทับมือไว้เลยนะครับ ไม่เทรดคือการเทรดนั่นเองนะครับ วันนี้ถ้าวันนี้อาจจะมอง 2 ฝั่งนะครับ ทั้ง buy ทั้ง sell เลยนั่นเองนะครับ ก็ดูจากแนวรับแนวต้านสำคัญของเราเลยละกันนะครับอ่ะเรามาดูกันก่อนเลยนะครับ จาก time frame 4 ชั่วโมงของเรานะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้เขาวิ่งอยู่ในกรอบในระยะนี้เนาะแล้วก็เรามาดูแนวต้านสำคัญของเขาใน time frame 4 ชั่วโมงครับ แนวรับยังใช้ที่ 3,330 นะครับ ตอนนี้เราก็มาดู 3,370ละกัน 3,370 นะครับ เป็นเอาติดติดเหนือหน่อย ติดติดเหนือแท่งเทียนหน่อยนะครับ 3,370 โอเคครับ นี่ครับ เราได้แนวต้านแนวรับสำคัญใน time frame 4 ชั่วโมงแล้วนั่นเองนะครับขออนุญาตย้อนกลับไปใน time frame day แป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วเราจะตีกรอบไว้ว่าวันนี้ใน time frame day ของเรานะครับ มีช่วงวิ่งระยะแบบไหน โอเค แล้วก็กลับไป time frame 4 ชั่วโมงของเรานะครับ เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับ time frame ก็จะวิ่งอยู่ในกรอบระหว่าง 3,370 อยู่นะครับ แล้วก็วิ่งไปในกรอบ 3,330 นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราไปดู time frame 1 ชั่วโมงแล้วกันครับ time frame ที่เราจะใช้ในการเทรดวันนี้นั่นเอง bias ในการเทรดนะครับเขาติดตรงนี้นะครับ ถ้าตีฟิโบนัชชีไปมาได้นะครับ เราลองดูอ่ะเขาติดฟิโบนัชชีของเรานั่นเองนะครับ ก็เป็นไปตามคาดนะครับ จากอาทิตย์ที่แล้วที่อัดให้มานะครับ ตอนนี้เขาขึ้นมาแล้วนั่นเองครับ ขึ้นมาแตะฟิโบนัชชีของเราแล้วก็ลดทุบลงมานั่นเองนะครับ ไม่ได้ลืมบอกในกลุ่มช้าไปนะฮะโอเคเดี๋ยวมาดู time frame ขออภัยครับ time frame 1ชั่วโมงแล้วกันว่าเราจะเข้าในการเทรดแบบไหนนั่นเองนะครับในวันนี้ อาร์ตยังจะให้ bias ในหน้าฝั่ง buy ด้วยแล้วก็ฝั่ง sell ด้วยนะครับฝั่ง sell ของเรานะครับเราจะตี Fibo จากข้างบนนะครับ high เก่าของเราล่าสุดนะครับแล้วก็ลงมาตรงที่ low ล่าสุดที่เขาเคยมาพักตัวนะครับ จะเอาเป็นแท่งเทียนจะเอาเป็นตรงไส้เทียนเลยหรือว่าเป็นตรงเป็นเนื้อเทียนเลยก็ได้นะครับเนี่ยฮะ อาจจะตีมาได้อย่างนี้เนาะ แล้วก็ ตีฟิโบนัชชีมาแล้วก็ ดูในกรอบนะครับ แล้วก็จะได้ในกรอบที่ 3,373 นะครับถึง 3,387 วิ่งในกรอบนี้นะฮะ3,373 ถึง 3,387 นั่นเองนะครับ ก็ให้วิ่งถ้าพอขึ้นมาวิ่งในกรอบนี้นะฮะเราก็จะพิจารณาดูเข้า sell กันนั่นเองนะครับ ถามว่าหน้า buy เล่นได้ไหมวันนี้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะดู ว่า หน้า buy ของเราจะสามารถเล่นเข้าได้ตรงไหนบ้างนะครับอันนี้เป็น ขา sell เนาะ SL ของเราจะอยู่ high เก่าเลยนะครับ 3,304 3,305 เป็น 3,405 นะครับ นะครับอยู่ตรงนี้ แต่เราจะมาดูพิจารณานะครับตอนที่เขาถึงเขาเข้าโซนนะครับพอเข้าโซนเราจะมาพิจารณาอีกทีนะครับเรายังจะไม่กดเข้าออเดอร์เนาะอันนี้คือที่ limit ไว้ให้ก็คือว่าเราจะอยู่โซนดูโซนนี้ก่อนว่าเขามีแรงขึ้นไปต่อหรือว่าเขาจะสามารถกลับตัวได้นะครับในระหว่างโซน 3,373 ถึง 3,387 นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เรามาดู ในหน้าฝั่ง buy กันบ้างครับ ฝั่ง buy นะครับ เราจะตีจาก low เก่าของเรานะครับอันนี้ก็ได้หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาวัดกันก่อนนะครับ แล้วก็ขึ้นไปตรง high นะครับ เป็นประมาณนี้ low นี้ก็แล้วกันเห็นไหมฮะ low นี้ low ล่าสุดนะครับ ก็ตีกรอบให้เขา เบอร์ โอเค เราก็จะได้ buy zone ของเรานะครับ Buy zone ของเรานะครับจะอยู่ที่ 3,330 ครับ ถึง 3,307 ครับ อันนี้คือเป็นโซนนะครับ เป็นโซนยังไม่ได้ให้เข้า bias ว่าจะต้องอันนี้นะครับ ถ้าพอเขาถึงมาถึงโซนตรงเนี้ย ในลักษณะตรงเนี้ย ถ้าว่าดูแรงเขาว่าเขาสามารถกลับตัวได้หรือไม่นะครับ เราต้องมาดูกันก่อนนะครับ SL ของเรานะครับ จะอยู่ไกลหน่อยนะครับ 3,380 นั่นเองนะครับ ก็อยู่ในแนวรับแนวต้านสำคัญที่เราดูจาก time frame month และ time frame day มานั่นเองนะครับ 380 3,380 โอเค จะได้กรอบประมาณนี้วันนี้นั่นเองนะครับ แป๊บนึงนะครับ ตัวหนังสือให้ชัดเจนแป๊บนึงโอเค เราก็ได้2โซนแล้ววันนี้นะครับใน time frame 1 ชั่วโมงของเรานะครับเป็น วันนี้ไม่รู้ว่าข่าวจะทำให้ปัจจัยในการเจรจานั้นจะทำให้มีผลต่อทองคำยังไงนั่นเองนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะคิดได้แต่ว่าอันนี้เราเข้าตามแผนเนาะเข้าตามแผนเราก็เข้าตามแผนดูตามแผนกันไปนะครับ เรามาดูตามแผนกันไปนั่นเองนะครับผมนะฮะ ตี Fibo ตรงนี้ sell ไว้ก่อนเนาะ โอเคเราก็ได้2ฝั่ง2โซนนะครับ เดี๋ยวก็อาจจะส่งเข้าลงกลุ่มนะว่า เข้าโซนไหนได้บ้างแล้วนะครับ แต่ว่าความจริงตอนนี้ถ้าถามว่าเล่นได้ไหมมันจะมีโซนนี้โซนหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้มันไปแล้วเนาะนะครับ มันติดโซนเนี้ย ความจริงมันเป็นโซนเนี้ยมันเป็นโซนเล็กๆนะครับ เหมือนเขา กลับตัวมาได้ตรงนี้เนี่ย เขาได้ตรงนี้ มาโซนหนึ่งนั่นเองนะครับ เห็นไหม พอเขาติด Fibo ของเราครับติดฟิโบนัชชีของเรานะครับ เขาก็มีการเด้งกลับตัวลงมานะฮะเห็นไหมฮะ ขึ้นไปตรงที่ 61.8 นะครับ พอขึ้นมาปุ๊บนะครับ Fibo นะครับปุ๊บเขาก็ลงมาเลยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราก็มาติดตามกันดู ถามว่าตอนนี้เขาจะวิ่งไป sideway หรือว่าเขาจะวิ่ง ทะลุไปเลย เราก็ไม่สามารถที่จะคิดได้นะครับ ตอนนี้เราก็ต้องติดตามหน้างานต่อไป ถ้าจะเล่นในระยะสั้นๆกรอบระยะสั้นๆตอนนี้นะครับ ก็จะมีฝั่ง buy ตรงนี้อีกที่หนึ่งนะฝั่ง buy ตรงนี้อีกที่หนึ่ง แต่อาร์ตอันนั้นถือเป็นกรอบ ระยะยาวนะครับ อันนี้เป็นกรอบระยะสั้นๆ ใครที่อยากจะลองเข้าก็สามารถลองเข้า test ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ตรงจุดนี้นะฮะ มาที่ 3,338 กับ 3,333 นะครับ เราจะเห็นตรงโซนนี้อีกโซนหนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้าเขาลงมาเราก็อาจจะ ลองพิจารณาเข้า buy ดูนะครับ ก็เล่นระยะสั้นๆไปก่อนนะครับ TP อาจจะ 500 จุด 1,000 จุดนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เราเล่นเก็บสั้นๆกันไปเนาะโอเคนะครับ ก็วันนี้ถือว่า เดี๋ยวอาจจะส่งลงในกลุ่มเนาะส่งลงในกลุ่ม ว่าโซนไหนเป็นโซนไหนนะครับ SL ตรงนี้เหรอ SL ตรงนี้ SL ตรงนี้ SL ของโซนตรงนี้นะครับ ตอนนี้หน้า buy ยังอัดว่าน่าจะไม่ให้เข้าแล้วนะฮะ น่าจะไม่ให้เข้าแล้ว SL ของเรานะครับ น่าจะอยู่ตรงนี้ 3,325 นี่เลยนะครับ SL ของโซน buy ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราจะน่าจะไม่เข้าน่าจะไม่ย้ำแล้วเนาะเผื่อเขาลงมาพักตรงนี้แล้วเขาไปเลยนะครับเผื่อเขาอาจจะเป็นแบบ แตะฟิโบนัชชีของเราตรงนี้มันก็วิ่งมาหลายจุดแล้วเนาะเขาอาจจะมาถึงแค่ตรงนี้ หรือว่าแค่ตรงนี้แล้วเขาก็ไปเลย เขาอาจจะมาถึงแค่ตรงนี้ก็ได้เห็นไหมเขามีการกลับตัวแล้วเขาอาจจะไปอย่างนี้เลยนะครับ อาจจะไปเอา sell โซนนี้เลยนะครับ แล้วก็กลับตัวลงมานิดหน่อย แล้วก็ แบบนี้ต่อไป เพราะว่าเรายังมอง bias ว่าเป็นหน้า buy เนาะเรายังเป็นหน้า buy นะครับ เรามาดูกันนะฮะ หรือว่าเขาอาจจะ ลงมาแบบนี้ ตรงนี้ ก็ขึ้นไป แบบนี้ได้นะครับ หรือ มีข่าว อาจจะมีการเจรจาที่สมบูรณ์แบบแล้วเขาอาจจะลงมาโดน SL เรานะครับ แล้วก็มาโดน SL เราแล้วก็ขึ้นย่อไป แล้วอาจจะมาโดนเข้าโซนนี้ของเรานะครับ โซน buy ของเราอีกที่หนึ่งแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็เขาก็ย่อลงมาแบบนี้ ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้นะครับ แต่เราจะเก็บระยะสั้นกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บระยะสั้นกัน ก็ขอรอให้เข้าโซนก่อนเนาะรอให้เข้าโซน 500 จุดไปหรือว่า 500 จุด แล้วก็1,000 จุดประมาณนี้ก่อนนะครับ ยังไม่สามารถถือยาวได้เนาะตอนนี้เดี๋ยวถ้าถือยาวได้อาจจะอัปเดตในกลุ่มใน Telegram แล้วกันครับอ่ะก็จบไปแล้วกับการวิเคราะห์ทองคำในวันนี้นั่นเองของสัปดาห์นี้เลยนะครับก็ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยแล้วกันนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันครับไม่ว่าจะเป็นทางโบรกเกอร์ FP Market ครับผู้สนับสนุนสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะครับเป็นโบรกเกอร์ที่ได้มาตรฐานระดับโลกเลยแล้วกันนะครับก็อยู่กันมา 20 ปีแล้วนั่นเองนะครับใครที่ยังไม่มีบัญชีในการเปิดนะครับบัญชีในการเทรดนะครับกระดานเทรดนะครับก็สามารถเข้ามาติดต่อสอบถาม QR code ของเราด้านหน้าจอได้เลยแล้วกันมีแอดมินคอยตอบนะครับก็เปิดบัญชีโบรกเกอร์กับ FP Market ของเราแล้วก็มีตอนนี้ของเรานะครับมีMaster Trade นะครับ Master Trade จาก 335 Academy เนาะเป็นสำหรับใครที่ไม่มีเวลาดูกราฟไม่มีเวลาติดตามข่าวสารไม่มีเวลาที่วิเคราะห์กราฟนะครับเราก็มี Copy Trade ให้ทุกท่านนะครับเข้ามา Copy Trade เพื่อทำกำไรไปกับพวกเรานะครับการเทรดของเราไม่มีอะไร 100% นะครับแต่พวกเราสามารถทำให้เงินที่ท่านเอามาลงทุนหรือว่าท่านเอามาเทรดนะครับสามารถอยู่ในระยะยาวๆได้นะครับเพื่อให้ยั่งยืนต่อไปเพื่อเก็บผลผลิตและก็ผลประโยชน์ในภายภาคหน้าเป็นกำไรต่อไปนั่นเองนะครับก็การลงทุนมีความเสี่ยงเสมอครับคุณต้องได้รับการเรียนรู้และฝึกฝนอย่างมากนะครับผมฮะก็ใครที่มีความสนใจอยากมาเรียนรู้แล้วก็มาฝึกฝนกับพวกเรา335 Academy ยินดีต้อนรับนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีอาร์ตที่ให้คอยคำปรึกษาให้ทุกท่านด้วยละกันนะครับก็ใครอยากจะมาพูดคุยอะไรสามารถทักมาในเพจ Facebook ของเราได้335 Academy นะครับหรือว่าติดต่อสอบถามทางแอดมินของเราได้เลยละกันนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตขอลาไปก่อนนั่นเองครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าและคลิปหน้าในการฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยละกันครับขอบคุณมากละกันครับผมอาร์ตจักริดนะครับเทรดเดอร์335 Academy ครับผม ในโลกที่การลงทุนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาความมั่นใจในการเลือกโบรกเกอร์คือจุดเริ่มต้นของทุกความสำเร็จ FP Market โบรกเกอร์ระดับโลกที่ได้รับความไว้วางใจจากนักลงทุนทั่วโลกด้วยประสบการณ์มากกว่า 20 ปีในตลาด Forex และ CFD มีสินทรัพย์ให้เทรดมากกว่า 200 รายการครอบคลุม Forex หุ้น คริปโต สินค้าโภคภัณฑ์และดัชนี และยังไม่พอ Leverage สูงสุดถึง 1 ต่อ 500 เพื่อเพิ่มศักยภาพการลงทุนของคุณ Spread เริ่มต้นที่ 0.0 pip เท่านั้น ค่าธรรมเนียมต่ำที่สุดเพื่อผลตอบแทนที่สูงสุด ไม่มี Dealing ไม่มี Reclose โปร่งใสปลอดภัยและไว้วางใจ แพลตฟอร์มเทรดหลากหลายทั้ง MT4 MP5 iOS และรองรับ Android และยังไม่พอตอนนี้ยัง web trader ฝากถอนรวดเร็วพร้อมบริการ support ตลอด 24 ชั่วโมง เลือก FP Market วันนี้ก้าวสู่การลงทุนที่มั่นคงและเหนือกว่า FP Market เทรดอย่างมืออาชีพกับโบรกเกอร์ที่คุณไว้วางใจ คุณเป็นคนไม่มีเวลาเฝ้าหน้าจอใช่หรือไม่ พวกเรา Trader 335 Academy พร้อมทีมงานผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ในตลาด Forex มาอย่างยาวนาน เพื่อให้เทรดเดอร์มือใหม่ไว้วางใจและเข้าถึงการเทรดได้มากยิ่งขึ้น มาร่วมแชร์ประสบการณ์และเติบโตไปด้วยกันกับ 335 Academy และ FP Market Trader 335 Academy ร่วมกับ FP Market